จากประเด็นดราม่าที่ดารารุ่นใหญ่ตบหน้าดารารุ่นน้องระหว่างม้าอรนภาและเอ็มนันทวัฒน์เรื่องราวนี้ได้มีการพูดคุยเคลียร์ใจกันตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น และในตอนนี้นะคะหนุ่มเอ็มก็มีประเด็นฮือฮาเกิดขึ้นใหม่ หลังจากที่เขานั้นไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ ขึ้นเวทีคว้าไมค์ดีเจประกาศลั่นผับบอกว่า ผมอยากให้ทุกคน enjoy และเชื่อในสิ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับ ผมโดนตบไม่ได้โดนเตะครับ ชน ล่าสุดนะคะทนายตั้ม ษิทราได้โพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่า มีไม่กี่ครั้งในชีวิตหรอกครับที่ผมไปต่อไม่ได้กับลูกความ ปกติก็เกื้อหนุนให้คำปรึกษา และแนะนำกันจนสุดทางทั้งนั้น แต่การลูกความหรือว่าที่ลูกความที่ไม่ฟังไม่สนใจคำแนะนำต้องการแต่พื้นที่สื่อและเป็นข่าว ผมขอบาย วันหนึ่งจะเอาอย่างนี้พรุ่งนี้เอาอีกอย่าง บอกอยากไปออกข่าวไว้ค่อยค่อยกลับมาคุยกันก่อนจะได้พูดสิ่งที่ควรพูดก็ไม่ทำ พอทัวร์ลงมาขอร้องให้ช่วยแถลงอีกรอบ พอไม่ทำขึ้นเวทีในผับไปประกาศเอง คนแบบนี้อย่าพบอย่าเจอกันอีกเลย ผมกลัวคดีมันไม่ได้พลิกหรอกครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นจริง แต่มันจะมีกี่ครั้งที่ผู้เสียหายจากการถูกทำร้าย ถูกทัวร์ลง อันนี้ต้องพิจารณาตัวเองนะครับว่าเป็นเพราะนิสัยหรืออะไร ต่อมาคอมเมนต์ใต้โพสต์บอกว่า เจอแบบนี้ก็ได้แต่ปล่อยจอยครับ จริงๆไม่อยากโพสต์หรอก แต่มี เอฟ ซี ถามเยอะมาก แล้วถ้าเมื่อวันไม่ถึงขั้นขึ้นเวทีแบบนั้น ผมก็กะจะเงียบๆไป